สวัสดีค่ะ ถามหน่อย ใครป๊อปที่สุดในโรงเรียนคะ
น้องแพนค่ะ
ก็น้องแพนนะคะ
สวย น่ารักดีค่ะ
น้องแพนค่ะ
น้องแพน
น้องแพนค่ะ
แพนเค้กค่ะ
แพนเค้กค่ะ
ก็สวยดีค่ะ น้องแพนนะคะ เคยเป็นลีดค่ะ แล้วก็เป็นดำตอนประถมอะค่ะ
โอ้โห ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าน้องแพน ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปตามหาเขากันค่ะ จะหาเจอไหมเนี่ย แต่อยากเห็นค่ะท่าทางจะต้องน่ารักจริงๆเนี่ย ตอนนี้นะคะ เดินตามหาแพนเค้กทั่วโรงเรียนเลยค่ะ
นั่นไงน้องแพน
ไหน
นั่นน่ะ
อ๋อเหรอ โอ๊ยตายแล้วเจอจนได้ สวัสดีค่ะอ๋อชื่ออันนี้แพนเค้กใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห เล่น หายากมากเลยนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อชญานิษฐ์ จามิกรณ์ค่ะ อยู่ 4/6 ม.4/6 ค่ะ
ทำอะไรในโรงเรียนบ้างคะ
ทำอะไรโรงเรียนนะคะ ก็กิจกรรมต่างๆ เป็นลีดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมเราถึงป๊อปที่สุดในโรงเรียนรู้มา เพราะว่าเมื่อกี้นะไอ้ถามเพื่อนๆทุกคนเลยเขาบอกว่าแพนเค้ก
เหรอคะ ไม่ทราบเหมือนกันก็
แล้ว มีอะไรนะประกวดเกลียวอะไรด้วยใช่ไหม
ประกวดเกลียว
น่ารักจริงๆเลย
uschool.